ตายทั้งเป็นนะครับ
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
อีกเพลงหนึ่งที่พี่เปา request
พี่ติ๊กต่ออี
เพลงนี้แล้วก็โอเคนะ
พี่พออีพี่พี่ติ๊กครับ
ตายทั้งเป็นมาป๊าทำให้
ต่ออีติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊กเพราะพี่
ตายทั้งเป็นใช่ป่ะ
พี่ติ๊กมันเพราะมาก
ตายทั้งเป็นใช่ป่ะ
พี่ติ๊ก
ตายทั้งเป็น โอเคอีกหนึ่งผลงานแล้วกันนะคะเพราะว่าพี่เปานี่ชอบมากเพลงนี้เลย ตายทั้งเป็นนะครับ เฮ้ยไม่เอา
เพลงพี่ติ๊ก
มันเป็นเพลงแบบนี้วะ
เมาเพลงอ่ะ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจเริ่มสลายคงคิดถึงเธอแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไหร่ต้องเช้าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน
โอ้แล้วระบักก่อน
หัวใจคงจะเดินไฟแลกเผาแหลกลานร้องไห้นอนตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ชาตินี้และใช่วันให้ฉันตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบเธอไม่หวานวันนี้เธออย่าเพิ่งไป โชว์เอ้า เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุดคนหัวใจเริ่มสลายคงคิดถึงเธอแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไร ต้องเช้าตายทางเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะเดินทานไฟรักเผาหลากลานนอนไม่เกรียมตายช่างเป็นช่วยเราร้องด้วยนะครับโชว์
เมาพีล่ามไปเราพีล่ามไป
เพลงนี้ก็จบนะเพื่อนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนี่ย
ดู ดูมีจ้า ดูมีจ้าเดี๋ยวจะตายดูเต เมา
เอาเพลงนี้ก่อน
เมาพีล่ามไปเดา
ตายทั้งเป็นช้ำคนนี้ฉันคงทนไม่ได้นานหัวคงจะเดินผ่านไฟลักเผาหลากลาย นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นเอ้า ถ้าหากจะทิ้งกันไป ช้านิดนึงรอวันให้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไม่เมื่อไรจะไปพบเธอไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป วู้ฮู้ สี่ผลงานเพลงก่อนนะครับ วันนี้ป๊าต้นกับพี่เปาส่งทุกคนเข้านอนก่อนสวัสดีก่อนครับพี่เปา
สวัสดีครับ
ป๊าต้นครับ
บา
ป๊าต้นครับ
ป๊าต้นครับ
ตัวเองก็ต้องบอกว่าพี่เปาครับ เอาใหม่ป๊าต้นครับ
พี่เปา ป๊าต้นครับ
ไม่ป๊าต้นมาบอกพี่ป๊าต้น พี่เปาก็บอกว่าพี่เปาครับโอเคเอาใหม่
ป๊าต้นครับ
เอาใหม่ สวัสดีครับ ส่งทุกท่านเข้านอนวันนี้นะครับ จากคลิปนะครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับป๊าต้นครับ อันนี้ใครครับ
พี่เปาครับมา
อ่ะดูกล้องกัน
เค
ป๊าต้น
พี่เปา
ป๊าต้นกะ
พี่เปา
โอเคบ๊ายบายกันแล้วเย
บ๊ายบายเดี๋ยวพี่เปาจะไปเปิด
้เจอกันใหม่นะครับ
จะคลิปวิดีโอเปิดคลิปใหม่ก่อน